สวัสดีจ้า วันนี้เรามีพระปิดตาของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ 1 กรกฎาคมปี 2557 นะจ๊ะ เอามาแบ่งปันจ้า เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูนะ พระปิดตาเขาเชื่อกันว่าเป็นแคล้วคลาดเป็นมหาคงกระพันมหาอุด เป็นเมตตามหาลาภนะจ๊ะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นยันจ้ะ เห็นไหมเอ่ย นี่จ้ะ องค์นี้ให้เช่าในราคา 1,500 บาทนะ ใครสนใจติดต่อได้ในไลน์เอก LP 122 นะจ๊ะ เดี๋ยวจะลงคาถาเมตตามหาลาภแล้วก็คาถาพระศรีวลีไว้ให้ด้วย 1,500 บาทพร้อมส่งฟรี EMS และเคอรี่ทั่วไทยจ้า สนใจติดต่อมานะ เฮงๆรวยๆ ทุกคนจ้า สาธุ